ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 10 ลำปาง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทย จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2545 ตามกฎหมายการปฏิรูประบบราชการ หรือพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2545 ตั้งอยู่ณเลขที่ 393 หมู่ 15 ถนนลำปางห้างฉัตร ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง บนเนื้อที่ 106 ไร่ 2 งาน 19 ตารางวา มีพื้นที่รับผิดชอบ 4 จังหวัดภาคเหนือตอนบนได้แก่ ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน ปัจจุบัน ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 10 ลำปาง บริหารงานโดยนายประจน ปรัชกุล ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 10 ลำปาง ภายใต้คำขวัญ ปฏิบัติการฉับไว ขจัดภัยทั่วถิ่นเหนือ แบ่งส่วนราชการภายในออกเป็น 5 กลุ่มงานและ 1 ศูนย์ปฏิบัติการ มีอัตรากำลังเจ้าหน้าที่รวม 180 อัตรา ข้าราชการ 38 อัตรา ลูกจ้างประจำ 126 อัตรา พนักงานราชการ 16 อัตรา และมีเครื่องจักรกล ยานพาหนะ เครื่องมือ และอุปกรณ์ 44 ประเภท รวม 220 รายการ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 10 ลำปาง ปฏิบัติงานภายใต้กรอบนโยบายแบบบูรณาการ 2P 2R ดำเนินการในการป้องกัน บรรเทา และฟื้นฟูเหตุจากสาธารณภัย และอุบัติภัยต่างๆ อย่างเป็นระบบ รวดเร็ว ทั่วถึง และเป็นธรรม โดยมีภารกิจหลักในการจัดวางระบบป้องกัน แจ้งเตือนด้านสาธารณภัย อำนวยการ ประสานงาน ตลอดจนให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องจักรกลในการเผชิญเหตุ ระงับเหตุ ช่วยเหลือผู้ประสบภัย และฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยให้กลับสู่สภาพเดิมโดยเร็วที่สุด P Preparation ด้านการเตรียมพร้อม จัดเตรียมเครื่องจักรกล ยานพาหนะ อุปกรณ์กู้ภัยให้พร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาเมื่อมีการร้องขอ จัดตั้งชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว และชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤต ประจำศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 10 ลำปาง โดยแบ่งอัตรากำลังออกเป็น 5 ชุด ชุดละ 5 นาย มีบทบาทหน้าที่ในการเผชิญเหตุ และให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย และสามารถสนธิกำลังประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานอื่นทั้งภาครัฐและเอกชน จัดเจ้าหน้าที่ประจำห้องปฏิบัติการ ปฏิบัติงานเฝ้าระวังและรับแจ้งเหตุตลอด 24 ชั่วโมง โดยห้องปฏิบัติการสาธารณภัย เป็นศูนย์กลางรับแจ้งเหตุร้องขอความช่วยเหลือ และประสานข้อมูลต่างๆจากผู้ประสบภัย ซึ่งรับแจ้งเหตุสาธารณภัยผ่านสายด่วน 784 โทรศัพท์พื้นฐาน และวิทยุสื่อสาร และประสานงานกับชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว เพื่อออกปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น อีกทั้งติดต่อประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม
ฝึก ซ้อมแผนระดับกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2500
มารายงานตัวกันเข้ามาเช็คอิน การที่ผู้บัญชาการในการจะ
Prevention ด้านการป้องกัน จัดให้มีการฝึกซ้อมแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับกลุ่มจังหวัดเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่เจ้าหน้าที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเตรียมการเผชิญสถานการณ์ จัดให้มีโครงการฝึกอบรมหลักสูตรขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรและป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียน โดยมีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนนักศึกษา มีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะในการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างถูกต้อง ตามหลักการขับขี่ปลอดภัยถูกกฎจราจร การฝึกอบรมโครงการค่ายเยาวชนอาสาสมัครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยมีเป้าหมายให้กลุ่มเยาวชน ได้มีความรู้ความเข้าใจในการป้องกันภัย ตลอดจนมีจิตสำนึกด้านความปลอดภัย และเป็นแกนนำในการรณรงค์ให้คนในสังคม ร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย โครงการนำร่องและลดผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม โดยใช้วิธีโครงสร้างบ้านนาไหม้ บ้านนางาม และบ้านใหม่ จังหวัดลำปาง R Response ด้านการเผชิญเหตุและระงับเหตุ จัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาล เพื่อบูรณาการประสานการปฏิบัติในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ และเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่ และรวบรวมข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุรายงานผลอย่างเป็นระบบ ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่มในเขตพื้นที่รับผิดชอบ รวมทั้งสนับสนุนการดำเนินงานนอกพื้นที่เช่น เมื่อครั้งเกิดมหาอุทกภัยปี 2554 ได้แก่ จังหวัดชัยนาท พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร นครปฐม การพัฒนากิจการอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน จัดให้มีการประชุมประชาคมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนระดับศูนย์เขต ร่วมพิธีชุมนุมสวนสนามอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเนื่องในวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน การคัดเลือกศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนดีเด่นประจำปี โดยปัจจุบันมีสมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนของจังหวัดในเขตรับผิดชอบจำนวนทั้งสิ้น 46,678 คน คิดเป็นร้อยละ 1.48 ของจำนวนประชากรทั้งหมด R Recovery ด้านการบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการแก้ไขปัญหาสาธารณภัย โดยบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในการแก้ไขปัญหาในเขตจังหวัดที่รับผิดชอบ อาทิ การแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ได้ดำเนินการฟื้นฟูบูรณะแหล่งน้ำในเขตจังหวัดที่รับผิดชอบ เช่น โครงการขุดลอกห้วยแม่ต่ำจังหวัดลำปาง โครงการขุดลอกหนองศูนย์ จังหวัดลำพูน โครงการขุดลอกหนองสาบ จังหวัดเชียงใหม่ โครงการแหล่งน้ำบ้านถ้ำลอด จังหวัดแม่ฮ่องสอน สนับสนุนรถบรรทุกน้ำ รถสูบน้ำระยะไกลให้กับจังหวัดในเขตรับผิดชอบ และศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 5 นครราชสีมา ที่ประสบปัญหาอย่างรุนแรง รวมทั้งสนับสนุนรถผลิตน้ำดื่มเพื่อการบริโภค โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนของจังหวัดในเขตรับผิดชอบ โดยจัดนิทรรศการด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แจกจ่ายแผ่นพับ และคู่มือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตอบปัญหาด้านสาธารณภัยพร้อมมอบของรางวัล จัดรถผลิตน้ำดื่มบริการแก่ผู้รับบริการ รวมทั้งจัดชุดปฏิบัติการจิตวิทยาปภ.สัมพันธ์ ซึ่งแสดงโดยชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตหรือ ERT
ขี่หลังควายชมทุ่ง คงสันทั้งวัดยังรุ่งเป็นจังหวะตะลุงหลังควายที่ยอมเย็น
ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 10 ลำปาง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ เพื่อให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยในทรัพย์สินและชีวิต ลดความสูญเสียที่เกิดขึ้น และที่สำคัญ เพื่อให้ประเทศไทยเป็นเมืองปลอดภัยน่าอยู่ 1 ทศวรรษปภ.จากป้องกันภัยเชิงรุกสู่จัดการภัยพิบัติยั่งยืน